เวณฑูจะเทเวสหลีจะ อาสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาปนิสาเทวา จันทามาคูปุรคิตา ปุริยัสสูปนิสาเทวา สุริยามคูปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกา วาสูนังวสโวเสโถ สักโกปาคะปุริหโต ทะทะเสเตทัสทากายา สัพเพนะนัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง อาทาคูสหภูเทวะเทวาชลมัคคิ สิขาริวะอริทกาอะ อริทกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสะเรยะรุจิราอาคูอาคูวสวาเนสิโน ทาเสเตทัสทาถากายาสัพเพนะนัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโน มุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมา นามหสมานา มนุสา มนุสุตตมา คิ ทาคิทาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปาทูสิกาอาทาอาถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาราคะมหาปราคาอาคูเทวายสันสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหโอทาคะขยะ ขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สมาสทามัตตาหาระคชามิสากะ จายสัสสิโนธนัตยังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวัสติทาเสเตทัสถากายา สัพเพนะนัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจยะสันสิโน สัมพิตากาลมาเสฏฐา โชตินามาจะอาสาวา นิมมานะ ระติโนอาคู อาถาคูปารนิมิตา ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนะนัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายา นิสัพเพนะนัตตวันนิโน นามันวะเยนะอคัจฉุง เยจัน เยจันเยทัสสิสา สหปวุฒชาติมัคคิลัง โอคตินนะมานะสาวัง ทักเขโมขตารังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสสุพัมมา ปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสมาโสปาคาสมิติงวนัง สหสพพัมมโลกานัง มหาพัมมทิติทักสิ อุปปันโนชุติมันโตภิกสมกายโยยสันสิโส ทะเสทะ อิสราอาคูปัจเจกวะสัน กวสะวันติโน เตสัญจะ มัชฌะโต อาคา หาริโต ปะริวาริโต เตจะสัพเพ อภิกกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะกะสะสะมันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสะยิ ปาณินาตะระมะหัจจะ สะรัง กัตวานะ เพระวัง ยะถา ปะวุสโก เมโข ธะนะยันโต สะวิชชุโก ตถาโส ตถาโสปัญจุทาวัตติ สังกุฏโฐ อาสยังวาเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตะโต อมันตายิสัตถา สวเก สาสเนระเต มารเสนา อภิกันตา เตวิชานะทะ ภิกขโว เตจะอัตตปมากรุง สุตวาพุทธัสสะ สาสนัง วีคะ วีตราเคหิปะกามุงเนสังโลปัมโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคมา ภะ พยาติตายสันสิโน โมทันติสหภูเตหิ สวกาเตชเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตัง อะเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานะจะเสวนา ปูชาจะปูชานิยานัง เอตัมมังคลมุตตามัง ปฏิรูปเทสวาโสจะ ปุเพจะกตปุญญาตา ตัตตสัมมาปณิทิจะ เอตัมมังคลมุตตามัง พาหุสัจจะ สิปปัญจะ วินโยจะสุขิโต สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตามัง มาตาปิตุอุตปัฏฐานัง ปุตตถารัสสะสังคโห อนาคูลาจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตามัง ทานัจจะธัมมจริยาจะ ยาตกานัจจะสังคโห อนวัชนิกัมมาติ เอตัมมังคลมุตตามัง อารติวิรติปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อัปมาโถจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตามัง คารโวจะนิวาโตจะ สัตตุถีจะกัญญุตา กะเรนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตามัง ขันติจะโสวัจจสตา สัมมนะนัจจทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตามัง ตโปจะพมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานังนัสสชิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตามัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตามัง เอตาทิสานิกัตวานะ สัพพทมะปราชิตา สัพพทัสสะ สัพพัทธโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคลมุตตามันติ บทสวดรัตนปริต ยังกิจจิวิ ตังอิทธวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณิตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขยังวิราขังอมตังปานีตัง ยะทัชชคาสักยมุนีสมหิโต นะเตนะธัมเมนะสกัตสมัตถิกิจจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะโสวันทิโหน ตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปะริวัณณยี สุจิง สมาธิมานันติตาริกัมมะมาหุ สมาธินาเตนะสโม นะวิชชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปาณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ เยปุคคะลาอัฏฐสังตังปสัตถา จัตตาริเอตานิยูคานิโหนติ เตทักขิเนยะสุขัสสะสุข ตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปาณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปสุปยุตตามนัสสาทัพเหนะ นิกามิโนอิโคตมาโคตมะสาสนัมหิ เตปัตติปัตตาอมตังวิไคยหะ ลัทธามุทธานิพุติงพุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปาณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีณังปุราณังนะวังนัตถิธัมมะธัมภะวัง วิรัตจิตต ยะติเกภวัสมิง เตขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทานิพพันติธีรา ยะถาธัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตาราปาชา อัตตทันตัสสะโปสัต โปสัสสะ อิจจังสัญญตราจิระ สัญจตาจาริโน เนวะเทโวนะ คันธัพโผ นะมาโรสหพัมมุนา ชีตังอปาราชิตังกะอิรา ตถา รูปัสสะฉันตุโน บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิตัง เตนะภควตา ชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอทะตุมเหมะอนุสเวนะมาปะรัมมะปรายะมาอิติกิรายะรายะมาปิติกะสัมปทาเนนะมาตกะ เหตุ มานะยะขะเหนะ มะอาการะปาริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยา มาปะภะรูปตายะ มาสัมมโนคารุยะทาตุมเห อัตตนาวะชาเนยะ อิเมธัมมาอากุสลา อิเมธัมมาสวัชชา อิเมธัมมาวิญญูคารหิตะ อิเมธัมมาสมัตตาสมันทิน สมาทินนา อหิตายะ ทุกขายะสังวันตติ อัฏฐตุมเหปชาเหยยาทะ เหยยาทะ ยะธาตุมเหอัตตนาวะ ชาเนยยะถา อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสัทธา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวันตติ อัฏฐตุมเหอุปสัปปชาวิหะเรยถาติ บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวตะมัปปายุง ชารุปนิตัสสะนสันตินาตานา เอตังพะยังมะระเน เปกขมโน ปุญญานิการิยถา ปริยถะ สุขาวหิ สุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตามปา มายัง ชะรูปานิตัสสะ นะสันติตานา เอตัง ภยัง มะระเน เปกขมโน โลกามิสัง ปะชะเหสันติเปกโข โทยะโยทะกาเยนะสัง ยะโมวาจายะอุทธัจเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวะมะโนปะกาโรติปุญญัง ธัมโมหะเวรักขันติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาโตหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขาติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติ ยะถาปัญญาจะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโขวิสุทธิยา สัพเพสังขาราสุขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข อเสมัคโขวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโขวิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกันทนะเมเก ทุติยังอาทุอาหุจักกิติกิกา อหุตักกิกา เอตทัญญายะเมธวีตังคันเหยะอปันนนัง พาหุเวสรนังยันติ ปัปพตาติวนานิจะ อะละมารุขะเจตายานิมนุสสายะ พยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตามัง เนตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธธัมมัจจะสังฆัจจะสรนังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุตมุปปาถัง ทุกขันสะจะอติคามัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปสามคามินัง เอตังโขสรนังเขมัง เอตังสรณมุตตามัง เอตังสรณมะคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีนังนานวคเมยะ นัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึง สิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ไม่มาถึง ยะทาตีตังปะหินันตัง อัปป อัปปัตตัญจะอานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนะจะโยธัมมังตัตตะตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิถามะนุ นุพหุยะ นุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นจึงพึงพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัญเชวะกิจจตัปปังโค ชัญญามรณังสุเว เพียงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนะเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรัตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ แปล ชราธัมโมมหิ ชรัง อนาตีตา เรามีความเห็นแก่ เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พาทะ พยาธิง อนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อนาตาติ อนะตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิยาหิ ปิเยหิ มานาเปหิ นานาภโววินาภวา มิ มินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ หรือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังการิสสามิ กัลยาณังวะปาปะกังวา ต ตทยาทาภวิสามิ เราทำกรรมใดไว้ กรรมใดไว้เป็นบุญหรือบาป เราจะเป็นทายาทหรือว่าจะได้ต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุชโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอต เอตาวตาจะอัมเอเหหิสัพพะ ตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทว เทวนุโมทันตุ สัพพะสัพพปัตสัมภสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุ สัทธยาสีลังรักขันตุ สัพพทา ภาวนะพิรตาโหนตุ ขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานะจะยังพลัง อรหันตานะตเตเชนะ รักขังรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทาคะ หันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยภะนามาเส ยะเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเร โพธิคะเรตะหิงตะหิง ตะธัมมะทะเนนะภวันตุปูชิตา โสตถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถระจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปาติอุปาสกา คามาจะเทสานิคามะจะอิสรา สปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสชะ สังเสทะสตาอัปทะโวปาปะปปาติกา นินินิญานิกังธัมมวรังปัตถินจะเต สัพเพปิทุกขสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตัง ธัมโม ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหนตุสมโค สมัคโควะ อัฏฐยะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขันตุสัทธัมโม สัพเพหิธัมมจาริโน วุฑถิงสัมปปุเนยมะ ธัมเมอริยปะอริยปเวทิเต บทสวด สัพพปัตติทานคาถาแปล หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยมานามาเส ปุญญัญสิทานิ กะตัสสะ ยานะยานิ กะตานิเม เตสัญจะภาคิโน โหนตุ สัตตานันตาปปามานกา เยปิยา คุณะวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวา อัญเชมัชฌัตตเวริโน สัตตาทิฏฐันติโสโลกัสมิง เตภุมมาจะตุโยนิกา ปัจเจกาจะตุโวการาสังสารันตาภวาภเว ยะตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวตาเทวเตสังนิเวทยุง มายะทินนานะปุญญานัง นะมุอนุโมทนาเหเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมัปปทัญจะปปนุปโปนะปปนุปปนตุ เตสาสาสิชาตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง เรามีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพ